ไล่
ครับสวัสดีครับ
เทที่ที่มา
ครับวันนี้ก็มาเอาเฮือเลยเด้อครับ
ไหนนู้นจะจ้าไหนจะเจียงไหนเนาะ
เฮือที่
จื้อเนาะเตียน
ให้เพิ่นเฮ็ดให้ครับ
กลู รถได้จะจ้า
เฮ็ดให้เอารถมาค้นแล้วครับ ตอนนี้เอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว ครับ โอ้
เนี่ยบ้านวิวได้งัวอีก
ได้รถ ได้รถ โอ้ไม่ทันตายเลย
อันนี้ก็เพิ่นก็ มาคนเอาเฮือครับนี่มีงัวฟูงกับงามๆอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาถอยไป ถอยไป ไปเลย
โอ้
พอพอ
ตอนนี้เรือก็ได้ถึงบ้านแล้ว
ครับตอนนี้ก็
โอ้
คุณเฮือก็มาฮอดบ้านแล้วครับ มาฮอดเฮือนแล้ว
ตอนนี้ก็เอารถใส่เรือมาถึงบ้านแล้ว
มาถึงแล้ว
เออ
เรือไม้ยางอย่างดีเลยเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อซื้อได้ดีเพราะซื้อได้พันหา
เออ
อืม
เอา
ยังไงอ่ะเอา
เดี๋ยวเอา มันตรง
อ่าลุงใหญ่
เร็ว
ฮะ
อันนี้ยางรถสองอันเตรียมมาไว้เลย
เออยางล้อยางรถอ่ะ
อันนี้ยางรถยนต์เลย
เนี่ยผมยางใหญ่
ให้ยางรถยนต์ใส่
ยางรถยนต์สองอันเตรียมมาห้อง นั่นไหม
เดี๋ยวเอาปลาไทยอันนี้ก่อนอย่ามันขำไว้อยู่
พยาวัดไปหิวว่ายางรถไปเนี่ยสองอัน
พันห้าลุงใหญ่พอซื้อหน่อย
ยางเงี้ยผมหนึ่ง
เออพอเขาไปจกเขาก็ได้ไปจกคักนี่ใช่ป่ะ
เออ
เออ
ยางรถห้อง
เออเนี่ยใจดีอย่างเงี้ย
เกิดเข็นมาแล้ว
โอ้จะของเพื่อเออจะของ อันนั้นก็ให้
อ้าวยก อัญเชิญเรือลงจากรถ
อืม
มาลุงใหญ่
เอารถลงจากเรือเลย
คือว่าเราถอยไป
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
ถอยอีกไหมล่ะ
เออมาถอยอยู่เนี่ย
ถอยยังถอยมันก็หมดจังหวะ
เรือมันยาวพอดีเลย
เอาลงเลย
ยกกระสุนเลยยกยังไง
ไม่หรอก นี่มาจับพี่เออ
นี่เขาไปจับ
มาจับตรงพี่ไหมมันหนักแล้วพี่ต้องพุ่นต้องคอยมันอยู่เทิงอ่ะก่อน เออ
อัญเชิญลงมา
เดี๋ยวลุงฐานน้ำไปอีก
วางไว้ก่อนเด้อตะพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตะวัดจับจับ
เรือขนาดนี้มันถึงเออมาซอยตะพี่มันมันมันต้องเกินกันไหม มันยกหมู่บ้านเออหามไปเลยไหม
ไปไปไป
เออ เออ
เดี๋ยวแหละแล้วก็
เออ
สวยเลย
เออ
ยับมันนี่น้อย
งามคักเพื่อน
ยับมันตรงนี้
ชี้นั่นไปด้วย
อีริม เออ
เอาขี่มั้งได้จะคน
โอ้ตอนนี้ก็ได้ยี่สิบสามสิบแล้ว
อาจารย์อาจารย์อ้วนขึ้นไปเลย
ให้ลุงใหญ่ขึ้นอ่ะ
เออ
ขึ้นเลยขึ้นลอยโยกเลย
ครับอะไรเหือกันใหญ่ครับ
เออประวัติ
สิบสองศอกครับ
พอดีเลย
เออไปขี่ลงซี่นี่
หกเมตรสามสิบ
ไม่ย่าน
ตักบาลเลยหกเมตรสามสิบ
สิ่งอย่างตอนเราไปซี่นี่แหละ
เออเวลาคนไปต้องสิ่งยากอีก
บอก
เอาเอายางคนไปป่ะนี่
รถไฟขึ้นง่ายเลย
ใส่เหรอ
รถไฟมัน
รถรถใส่
รถเข็นเอามาใส่
รถไฟมันบนล้มดิ
ทาสีสิวันนี้
รถไฟมันยังสิบลมนะ
เก้าอี้บ่ครบด้วยนี่
เด้อ
เออนี่รถ
ให้คนเฒ่าขึ้นนั่งอันง่ายๆนะ
มีลี่เหลี่ยมดีดีด้วย
เลี้ยงอะไรเห็นตาอ้วนอยู่น่ะ
กูจะดีเหลี่ยมดินแห้ง
พี่น้องต้องเมียแค่นี้แต่มันยังลี่เลย
พอเฒ่าแนบนาไปสิว่า
พอเกี่ยวเลย
คนเฒ่าให้กินแต่หัว
นั่งหันใส่กันนะสิกาบอกเขา
เนี่ยลุงลี่คือกินสี
ว่าใส่หนาพ่อเฒ่าค่ะแก
เดี๋ยวมีคนหยาดนะ
บ่ยองพ่อเฒ่าเลยเนาะ
พ่อเฒ่าพ่อปากพ่อขา
แล้วบ่ยองพ่อเฒ่าเนาะอะไรกินเบี้ยบ่เราบ่ยองพ่อเฒ่า
ใครจะเป็นไงพี่ผู้เดียว
นี่นี่นะสมอ
มาเรื่องคุณพ่อว่าพ่อเฒ่านั่งอยู่นะ
บ่พ่อเฒ่าที่คนละมองเนาะ
โอ้ยอยากหัวไว้
โอ้ได้อาหารดีแต่วันนี้
ฉลองฉลองเรือนะ
ฉลองเรือไม้ด้วยครับ
เรือใหม่เข้าบ้าน
ไปซื้อเรือไม้มาเลยครับใส่เพื่อนไปตัวยกขึ้นรถมา
นี่ถอยทะเลย
วันนี้ก็มีอาหารทะเล
ทำมันโต้บิดเลย
ปลานิ่นตัวบางใหญ่เลยนี่ใส่หม้อได้
ปลานิ่ม
ขนาดขนาดเรือบ้านลงน้ำยังมาปานนี้เนาะ
ไม่ไม่ใส่ใส่ก้างใส่อะไร
ทะเลเออปลาทะเล
ใส่ก้าง
เรือลงน้ำในเรือเป้าแง่เลยเว้ย
เหือมันมาหนึ่ง
จับกุ้งเป้าเลย
ครับ
แม่มาสิมาบ่
มา
มาเนาะ
แนวเรือน้ำข้างเตี้ย
เรือสิบ่มา
โชว์เลยเนี่ย
เ
เพื่อว่าท่านในลงน้ำลงป้าเต็ม
หายไปเลย
ปลาอะไรลายเหรอ
ลูกพี่ผมหายไปเลย ลูกพี่
เออ
โอ้
เขาไป
เออตัวปิ้งกับปิ้งก็มีนี่ โอ้นี่มืดมืดเด้อนี่ เล็กปิ้ง ด้านนี้ควรตะลุ่มอยู่นี่
ง่วยโทรศัพท์ก็อยู่สายวันนี้
เราตอนตอนลุงโทรมาหาลุงแก
อยากอยู่เด้อ
มือหนึ่ง
เดี๋ยวให้
เขาไปซอยยกเขาลุงเขียวเขากับไป
เออ
ไปแล้วต้องใช้แล้วของลุงเขียวไปต่อห้องพ่อใหญ่สมเลย
บ่แมนอยู่เฮือนสมจิตเออก็กินเดียวนั่น
อ้าว
คือจังได้ไปอยู่นั่นน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เป็นโต๊ะเฮือน
สงสัยมูเต่าสมจิตมูนี่ก็ไปซอยขึ้นเขา
ข้างนอกนะ
แบบว่าจะไปไปจอกกัน
เออ
รู้หน่อยมั่ว รู้หน่อยมั่วดอนอย่าง
แซ่บบ่นี่
โอ้แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บ
เขาไปนั่นเขาเกี่ยวน้ำกันเขาก็กินนั่นแหละหมูซุ่มหมูเขาน่ะ
กินทีไรทีไรเนาะโอ้ยยินเสียงแม่ออกมา
เออเรื่องเอิญคู่ตัว
เออนี่ขึ้นมาคนกินทีไรทีไรเอานี่
คู่อยู่ในห้องแล้วคู่เนาะ
มีแต่ปิ้ง แต่ย่างเอา
ไปใส่
โควิดเหรอ โอ้ยยุ่ง
แต่เรากำลังกายเลยเนาะอย่างเสาเลย
ยังเป็ดอยู่
เฮือมันมันเด้อเฮือ
เฮ้ยบัวาแต่หมาเลยจน
คนหลายปานนี้มันได้ละ
ใส่หม้อใหญ่ไปถึงกับโตใหม่เด้อ
ลุงลุงใหญ่ไปทางใดเลย
ไปเดือบ่เบิ่ง
ครับตัวนี้ออกกันไปนั้นเดี๋ยว เออ
เรื่องลงน้ำเรื่องฮอตคูฮอตป้า
ไม่จะลงน้ำอะไรเลย
เขาเคยกินทูนแล้วครับ
ไม่ย่าง
น้ำไปหน่อย
ไม่ย่าง
ไม่ยางยางนา
รอผมว่ายางนา
ยางนา
นึกว่ายางไม้ยางพารา